ค่ะพี่น้องค่ะ น้องเป็ดตัวนี้น้องไม่รู้หรอกว่าน้องมาเป็นดารารับเชิญให้เราค่ะพี่น้อง โชคดีไปค่ะ ดารารับเชิญของ Orthwanwaan มีแต่เป็ดกับไก่กับนกกับหนูค่ะ บ่ซั้นโอ้โห จ่ายแพงแน่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นอะไรที่สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ อบละ อัน <sighs> งดงามได้อีก เจ้าสิไปไส แฟนเจ้าไปไสนั่น แฟนเจ้าไปไสคะ เพิ่นทำความสะอาด เพิ่นเสริมสวยปีกของเพิ่นเนาะ โอ้ แต่ว่าปีกลาวงามเด้ นั่นเด้ อือฮึ เย้ โอเค สวยงามได้อีกค่ะพี่น้อง แมว สวยงามได้อีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความสุขใกล้ๆ ตัวค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขใกล้ๆ ตัวนะคะ เลิศ เย้ งดงามค่ะพี่น้อง งดงามได้อีกค่ะ งดงาม สวยหรูดูดีตามท้องเรื่องเลยค่ะ เสริมสวยค่ะ โอ้ย น้ำบ่เย็นบ่เธอ โอ้ย น้ำเย็นได้ใจเด้อนั่น ขนาดข้อยยืนตากแดดอยู่นี่ ข้อยยังใส่เสื้อแขนยาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งดงามค่ะพี่น้อง งดงาม งดงาม <laughs> เลิศ ค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan ก็มาเจอคู่รักอีกคู่หนึ่งค่ะพี่น้อง อือหือ เมื่อกี้เจอชายโสดค่ะ หรือว่าเจอสาวโสดบ่ฮู้ ตอนนี้ก็มาเจอคู่รักค่ะพี่น้อง อือหือ แหมเธอ ไปยืนอยู่ใกล้ๆ กันแด่บ่ได้บ่ อย่าทำให้เขารู้สิว่าเราโกรธกันน่ะ โถเอ้ย ค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan ก็พาไป อันสวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง พาไปชมนกชมไม้ค่ะพี่น้อง เพลิดเพลิน เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เป็นความโชคดีซื่อๆ หรอกค่ะ ที่มาพ้ออัน <laughs> เป็ดสองโต อันซอคู่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องได้อีกค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องของ Orthwanwaan ค่ะพี่น้อง เบิ่งไปสลัดให้เฮานะคะ เพลิดเพลินเจริญใจค่ะพี่น้องค่ะ เพลิดเพลินเจริญใจไปค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า เธอจะว่ายน้ำไปหากันบ่เธอ หรือว่าเธอจะแยกกัน เธอดังแล้วจะแยกวงบ่ ขอบคุณค่ะ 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 Ist doch schön, oder?
Alles gut.
Ja. So eine wunderschön. โอ้ ธรรมชาติงดงามพี่น้อง ธรรมชาติสวยหรูดูดี หนุ่มน้อยนายนี้เขาทะเลาะกันกับสาวบ้านไกลแล้วนั่น สาวไปอยู่ฝั่งโน้นพี่น้อง ห่างกัน 10 เมตร ค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งไปแท้เฮา เพลิดเพลินไปได้อีกค่ะพี่น้องค่ะ เพลิดเพลินไปได้อีก มื้อๆ เว็นๆ เดี๋ยวก็เบิดเวลาละพี่น้อง มื้อๆ เว็นๆ เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว เลิศ งดงามได้อีกค่ะพี่น้องค่ะ งดงามได้อีก เอา เราสิไปไสละนั่น เราสิไปหาแฟนเราได้นั่น เพราะว่าแฟนเราอยู่ทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แฟนเราอยู่ทางนั้น นั่น เอา เราผัดบ่ไปต่อซ้ำ แฟนเราอยู่นั่นแหม <laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง สวยหรูดูดีไปอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ออดอนวานนะคะ ออดอนวานก็พามาเที่ยวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องค่ะ ดีกว่านั่งเฝ้าเฮือนค่ะ เนาะค่ะเนาะ ดีกว่านั่งเฝ้าเฮือนค่ะพี่น้องค่ะ